การขับเคลื่อนการจัดการศึกษาเรียนดีมีความสุขบนวิถีน่าน สหวิทยาเขตวรนครประกอบด้วย 7 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนปัว โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา โรงเรียนบ่อเกลือ โรงเรียนทุ่งช้าง โรงเรียนมัธยมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนพระธาตุพิทยาคม และโรงเรียนเมืองเงง จัดการศึกษาโดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อสร้างพื้นฐาน 4 ด้าน คือ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี ตามแนวนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ถึง 2568 จำนวน 11 ข้อ และ 4 นโยบาย 10 จุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ขับเคลื่อนโดยการบูรณาการรูปแบบการพัฒนาการบริหารจัดการ Go 5G Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน กับรูปแบบการทำงานสำหรับสหวิทยาเขตวรนคร Seven School Seven Re for School Campus Quality ในการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ มีความปลอดภัย มีความมั่นคงของชีวิต เพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีหลักสูตรและการเรียนรู้ที่ทันสมัย เข้าใจประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชุมชนที่งดงามของจังหวัดน่าน บริหารจัดการด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย สอดคล้องกับบริบทของตนเอง เชื่อมต่อและสร้างความเข้มแข็งเครือข่าย ความร่วมมือเพื่อการจัดการศึกษา และใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนในสหวิทยาเขตวรนคร ได้นำอัตลักษณ์และความโดดเด่นเชิงพื้นที่ของโรงเรียนและชุมชน ไปบูรณาการกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 และมีความสุขในการเรียนรู้ ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ ตามบริบทของแต่ละโรงเรียน เช่น โรงเรียนมัธยมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติ กับกิจกรรมการบูรณาการวัฒนธรรมท้องถิ่น อำเภอเฉลิมพระเกียรติ สู่การจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน โรงเรียนบ่อเกลือกับกิจกรรมบูรณาการบริบทเชิงพื้นที่วิถีบ่อเกลือ ตามกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น โรงเรียนบ่อเกลือ เกลือดีที่บ้านฉัน สู่เส้นทางอาชีพ โรงเรียนทุ่งช้าง กับโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีต ดินปุ๋ย กาแฟ ข้าว เทคโนโลยีสมาร์ทฟาร์ม และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ โรงเรียนพระธาตุพิทยาคม กับกิจกรรมฐานการเรียนรู้ต่างๆ เช่น ฐานการเรียนรู้พระธาตุคาเฟ่ ฐานการเรียนรู้ศิลป์สร้างสรรค์ ฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะ ฐานการเรียนรู้เกษตรอารยะ โคกหนองนา ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงหนอนแมลงทหารเสือ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนในบ่อซีเมนต์ ฐานการเรียนรู้บริการได้แก่ PP Beauty Salon การนวดเพื่อสุขภาพ PP Shop โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนากับกิจกรรมการแปรรูปสมุนไพรและผลิตภัณฑ์จากสาหร่ายไก่ โรงเรียนเมืองเงงกับกิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะการถมทอง โรงเรียนปัวกับกิจกรรมบูรณาการบริบทเชิงพื้นที่วิถีน่าน ตามกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นโรงเรียนปัว เพื่อสร้างเส้นทางในการประกอบอาชีพ จากสถานการณ์ของกระแสโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว สหวิทยาเขตวรนคร มีความคาดหวังว่า โครงการหรือกิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการ จะช่วยให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่อย่างปลอดภัย มีทักษะอาชีพ มีสุนทรียะ รัก และภาคภูมิใจในวิถีชุมชนของตนเอง เป็นพลเมืองไทย พลโลก ที่ดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงและมีความสุข